การครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีหมาป่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในป่าลึก หมาป่าตัวนี้ชอบแอบออกมาจากถ้ำของมันในยามค่ำคืนเพื่อล่าเหยื่อ แต่เหยื่อในป่านั้นหายากขึ้นทุกที ทำให้หมาป่ารู้สึกหิวโหยและไม่มีแรง วันหนึ่ง ขณะที่มันกำลังเดินไปตามทางที่เต็มไปด้วยใบไม้แห้งและกิ่งไม้ มันได้กลิ่นแปลกๆที่ไม่คุ้นเคย หมาป่าตัดสินใจตามกลิ่นนั้นไปจนพบกับนายพรานคนหนึ่งที่กำลังนั่งพักอยู่ข้างกองไฟ นายพรานมีร่างกายกำยำและสายตาแหลมคม พร้อมด้วยอาวุธครบมือ นายพรานกำลังจะล่าสัตว์เพื่อไปเลี้ยงครอบครัวของเขา หมาป่าจึงแอบซุ่มดูอยู่ห่างๆ แต่โชคร้ายที่นายพรานได้ยินเสียงกรอบแกรบของใบไม้ นายพรานจึงหันมาทางหมาป่าแล้วตะโกนขึ้นว่า เจ้าออกมาเถอะ ไม่ต้องกลัว ข้ารู้ว่าเจ้าซ่อนอยู่หมาป่าค่อยๆ เดินออกมาอย่างระมัดระวังแล้วพูดกับนายพรานว่า ข้าไม่ได้มาทำร้ายเจ้า ข้าแค่หิวและอยากได้อาหาร นายพราน